คำเตือนผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับอยู่กันกับเกม Genie Rich นะครับอ่ะมาเหมือนเดิมนะครับอยู่กันกับ G2GO วันนี้นะครับเราก็มีทุนมาที่ 5,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะ bet น้อยๆไปก่อนนะเพื่อนๆนะอ่ะเราไป bet ที่ 50 นะครับเพื่อนๆไปครับ เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับเพราะว่าดวงของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับคือบางทีผมเล่นได้เนี่ยเพื่อนๆลองไปเล่นบ้างอาจจะเสียนะครับก็มันอยู่ที่ดวงด้วยนะครับเพื่อนๆนะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและตัดสินใจเลือกเล่นเกมด้วยนะครับ มาครับได้ดาบกับ Y นะครับแล้วก็ตัว J โอเค scatter มาแล้ว2อึดอีกนิดโอ้โหไม่เข้านะครับได้มา50 บาท ไปครับตัว K นะได้มาอีก16 บาทแล้วก็9กับ Y ได้มาอีกนะครับ348 บาทนะเพื่อนๆ scatter มันต้องมา3ตัวนะคะเพื่อนๆแต่คือตอนเนี้ยมันมา2ตัวตลอดเลยนะ ได้ถ้วยนะ24 บาท bet 50ยังไม่มาเราลองปรับไป75นะเพื่อนๆนะเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับดูซิว่า scatter มันจะมา3ตัวไหมนะ โอเค ไปครับหมุนไปเรื่อยๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากจะลองเข้ามาเล่นเกมแบบผมดูนะก็สามารถ add Line เข้าไปลองเล่นกันได้ที่ @G2GO นะครับเขามีเกมให้เลือกเล่นมากกว่า 1,000 เกมเลยนะครับภาพสวยคมชัดสมจริงน่าเล่นมากๆเลยนะเพื่อนๆ โอ้มาครับเงินรางวัลก้อนโต 1,800 บาทนะเพื่อนๆโอ้โหดอกเดียวนะ ไปครับยังหมุนกันต่อกับ bet 75 นะครับเพื่อนๆ ขอให้เข้า free game เร็วๆนี้เถอะ ไปครับ ได้ทุนคืนมาอยู่แมปนะไปอีกแล้วแม่งปั่นว่าวตลอดเลยนะเฮ้ย อะไรวะเนี่ยจินนี่เล่นอะไรเนี่ย คือถ้ามันไม่เข้า free game เนี่ยยังไงให้มันได้กำไรจากโบนัสเนี่ยรอบนอกแบบนี้เยอะๆมันก็คือกำไรเหมือนกันนะคะเพื่อนๆก็คือถ้ามันได้กำไรเยอะๆนี่ก็เลิกได้เหมือนกันนะไม่ต้องรอให้เข้า free game ก็ได้นะครับแต่นี่นะเงินก็น้อยนะ free game ก็ไม่มาอะไรครับเนี่ย ไปครับยังคงว่าวอย่างต่อเนื่องนะเพื่อนๆ scatter มา2ตัว เฮ้ ไม่พากันมาให้ครบ3ตัววะ ไม่ได้เรื่องและผมมาปรับ bet เป็น125นะเพื่อนๆนะ อ่ะแล้วก็เอาเทอร์โบออกนะลองมาปั่นดูนะว่า free game มันจะมาไหมนะครับ เพราะบางทีนะจากที่ผมลองสังเกตถ้าเรากดเทอร์โบเนี่ย free game มันจะเข้ายากนะครับอุ๊ย พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะเพื่อนๆนะมาแล้วนะ scatter 3ตัวก็มาเลือกโบนัสกันนะครับ อ่ะผมจะเลือกเป็น5การหมุนฟรีนะครับเพื่อนๆกับคูณ5นะครับ ก็คือตัวคูณเพิ่มขึ้นทีละ5นะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคได้เพิ่มรอบหมุนนะครับ มาอีก2รอบนะ อ่ะเป็นคูณ10แล้วนะครับโอ้โหดอกนี้นะ400คูณ10เข้าไปก็กลายเป็นเงินรางวัลก้อนโต 4,000 ไปดีเย็ดเค สวยงามครับดอกนี้นะ มาครับเท่าทุนอยู่นะเพื่อนๆนะต้องหากำไรอีกสักนิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ ไปครับคูณ20เข้าไปแล้วนะเพื่อนๆมาครับคูณ25แล้วนะโอ้โหดอกนี้60ไปครับ60คูณ25 1,500 บาทเพื่อนๆ มาครับยังหมุนต่อกับคูณ30นะ อย่าว่าวซีคูณเยอะอยู่เนี่ยคูณ35แล้วครับโอ้โห60คูณ35เข้าไป 2,100 บาทครับเพื่อนๆอ่ะจบแล้วนะครับเงินรางวัลรวม 7,600 บาทนะสำหรับ free game ในรอบนี้นะครับเพื่อนๆโอเคครับเพื่อนๆเรามีทุนมา 5,000 บาทนะครับตอนนี้ก็คือเรามีกำไรอยู่ 4,000 แล้วนะก็ควรจะเลิกนะครับโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ